Let's get to work.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมของสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 7 อาร์เซนอลออกไปเยือนไบรตันที่ Amex Stadium จบที่ผลสกอร์ 0-0 สำหรับวันนี้สำหรับเราเรารู้สึกว่าเป็น 1 แต้มที่ สมควรได้รับสำหรับเราในบางส่วน แต่สำหรับไบรตันเรารู้สึกว่าเสียดายแทนที่ไม่ได้ 3 แต้ม เราเริ่มที่ 11 ตัวจริงก่อนครับพี่โอม
ได้ครับ ก็วันนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมเดลนะฮะ ส่วนคู่กองหลังก็คือ กาเบรียลกับเบนไวท์แล้วก็คู่ฝั่งแบ็กซ้ายและขวาเป็นคีแรนเทียนี่แล้วก็โทมิยาสึ ส่วนคู่กองกลางวันนี้เนื่องจากที่กริชชาก้าเจ็บก็เลยเลือกใช้แซมบี้โลกองก้าลงสนามแล้วก็จับคู่กับโทมัสปาเต ส่วน มิดฟิลด์ตัวรุก3ตัวด้านบนเป็นเอมิลสมิธโล มาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็บุกโยซาก้าแล้วก็หน้าเป้า กัปตันคนดีคนเดิมเอเมริก ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยัง
ครับผม
ใช่ ก็คือแผนก็คือคล้ายๆนัสเปอร์แต่แค่เปลี่ยน จากชาก้าที่เจ็บเป็นโลกองกา ที่เหลือคือเหมือนเดิมเลย
โอเค ก็ อายุเฉลี่ยนี้มันยิ่งน้อยลงไปอีกเนาะสำหรับวันนี้ก็คืออายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 จุดกว่าๆนะ23 ปีกว่าๆสำหรับ 11 ตัวจริงของเรา ซึ่งก็ เราค่อนข้างมั่นใจแล้วแหละว่าชุดนี้น่าจะได้ยืนกันไปอีกยาว ถ้าเกิดไม่มีอาการบาดเจ็บหรืออะไรรบกวนนะ เพราะว่าเซต back five แล้วกันเรียกเป็น back five ที่รวมแรมเดลด้วย ก็คือถือว่า วันนี้เองก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเกือบจะทั้งหมด มีโทมิยาสึที่วันนี้อาจจะเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ผ่านมา3นัดแรกแต่ มันน่าจะเป็นเนี่ยตอนนี้เห็นมา4นัดแล้วมันน่าจะเป็น base ของเราแล้วว่าเราจะเริ่มจากตรงนี้เราจะไปด้วยชุดนี้แหละ โอเคพูดถึงรูปเกมคร่าวๆก่อนพี่โอมว่าไงบ้างเกมวันนี้
ก็ วันนี้ต้องยอมรับว่าโดยเฉพาะครึ่งแรกเริ่มมาครึ่งแรกเนี่ยเรามีโอกาสได้ทักทายก่อนรอบเดียว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นเกมของไบรตันเลย คือครองเกมตลอดเวลาแล้วก็หาจังหวะการเข้าทำเราไม่สามารถที่จะตั้งเกม ขึ้นไปสู้กับฝั่งไบรตันได้เลยเพราะว่าเหมือนกับพอเรา ได้บอลมาแล้วเนี่ย จังหวะที่จะตั้งขึ้นไปกลางแดนกลางของเขาเนี่ย ไล่ press แล้วก็ทำให้เราต้องจ่ายบอลเร็วหรือว่าออกบอลได้ยากแล้วสุดท้ายก็เสีย แล้วก็ต้องมานั่งเล่นเกมรับค่อนข้างเยอะเยอะมาก
อือหือ
เป็นอย่างนี้อยู่จนเกือบหมดครึ่งแรกเลย ที่แบบมีแค่ช่วงประมาณ 3-4 นาทีคือแบบของครึ่งแรกเท่านั้นที่แบบเราเริ่มจะตั้งเกมได้แต่สุดท้ายก็ กว่าจะมาก็คือช้าช้ามาก
อืม
แล้วพอครึ่งหลังเปิดมาเนี่ยเราก็เหมือนกับจะ มีการเหมือนอาร์เตต้าก็ทำการเหมือนกับไป ติวลูกทีมแล้วแหละว่าต้องทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย รูปเกมก็คือดูดีขึ้น ประมาณหนึ่งเลย ก็คือพอมีจังหวะบ้างแหละที่จะแบบจะได้สวนบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แน่นอนว่าไบรตันเขาก็เล่นเหมือนเดิม แล้วเขาก็ไล่ press จังหวะจบอะไรเงี้ยแค่มันขาดจังหวะจบสุดท้ายแค่นั้นเอง
อืม
พอครึ่งหลังมันก็คือหมัดแรกหมัดใครพลาดก็คือโดนแน่อะไรเงี้ย ใช่เป็นเกมจริงๆแล้วเป็นคือรูปสกอร์เนี่ยมันออกมา0-0แต่จริงๆแล้วมันเป็นเกมที่สนุกมากเพราะมันเปิดหน้าแรกกันแบบ กันค่อนข้างเยอะโอกาสยิงของไบรตันก็ค่อนข้างเยอะแล้วโอกาสของเราจริงๆ ก็มีที่ได้ลุ้นก็มีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีใครได้ประตู
อืมอืม
สุดท้ายก็คือต้องจบแบบด้วยสภาพอย่าปัจจัยหลักๆอีกอย่างที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เกมวันนี้มันเป็นแบบนี้เพราะสภาพอากาศวันนี้ด้วย
ใช่
ที่มีฝนตกหนัก
มากมาก
มากแล้วก็ลมค่อนแรงทำให้การเล่นบอลภาคพื้นดินของอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเหมือนกันหรือว่าการวางบอลยาวทั้งฝั่งเราและไบรตัน ลำบากมากแล้วก็การจับบอลหรืออะไรเงี้ยมันมีปัญหาทุกคนมีปัญหาหมดเลยสำหรับสภาพอากาศในการที่จะเล่นฟุตบอลในแมตช์นี้นะ สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นว่า เราก็แบ่งแต้มกับไบรตันทั้งที่จริงเราก็เสียดายเหมือนกันอย่างที่บุ้งบอก ไบรตันควรจะได้3แต้มด้วยซ้ำเพราะวันนี้เขาเล่นดีจริงๆแค่ขาดจังหวะสุดท้ายเอง
ใช่ โอเคเราไป นักเตะทีละคนกันเลยเริ่มที่แรมเดลก่อน
ก็เอาจริงๆวันเนี้ย มันมีลูก ช่วงแรกๆแรมเดลยังไม่เจองานยากเท่าไหร่เพราะว่าไบรตันเนี่ยยังยิงไม่ตรงกรอบเลยทั้งที่ยิงไปเยอะมาก แต่ว่าช่วงพอผ่านครึ่งหลังมาสักพักนึงแล้วเนี่ยเริ่มมีลูกยากให้ต้องแก้ไขอ่ะ ลูกต้องเซฟลูกยิงคูเรล่าบ้างลูกที่แบบ ฝั่งนู้นแบบหม่งชงเข้าในมาตัวเองต้องบินไปปัดหรืออะไรเงี้ย ก็ช่วยอาร์เซนอลไว้หลายลูกเหมือนกัน ก็วันนี้ก็ตามฟอร์มแรมเดียวเลยปกติเลยเขาก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ
เรื่องที่น่าเสียดายของแรมเดลที่วันนี้ไม่ได้โชว์เรื่อง การวางบอลหรืออะไรเงี้ย แต่ลูกเซฟก็ สุดยอดเหมือนเดิมนะ มีลูกที่ว่า ไม่ได้นับเป็นเซฟแต่ก็ไม่ใช่เซฟอะคือมันไม่ใช่ลูกยิงอะมันคือลูกตบข้างในแล้วแรมเดลต้องควักก่อนที่จะถึงเท้าของเมาเปอะลูกนั้นคือ โหแบบตกใจมากๆเพราะว่าแบบโดนคิดในใจคือใจหายไปแล้วว่าแบบโอ้แม่งหายชัวร์แต่คือแบบ พอเขาได้ออกมากล้าเล่นกล้าอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าแบบ คงน่าจะได้มือหนึ่งยาวแล้วแหละ ทรงเนี้ยอืม อืม
โอ้ยถือว่าเอาเรื่องอยู่
อืม ก็เลยแบบโอเคเลยสำหรับเราแรมเดลถือว่า ยิ่งเล่นยิ่งพิสูจน์ตัวเองยังไม่มีเกมที่เล่นแย่สำหรับแรมเดล อืม แต่คนต่อไป โทมิยาสึถือว่าเป็นเกมแรกที่ เล่นแย่นะ ไม่ได้แย่แบบ
ใช่
แย่เพราะว่ายังมีอะไรที่พอทำได้ในจังหวะสำคัญสำคัญบ้างแต่ มาตรฐานที่เซตไว้สำหรับ3เกมแรกเกมนี้ไปไม่ถึงใช้คำนี้ดีกว่า
เอาง่ายๆคือมันคือการเล่นต่ำกว่ามาตรฐานอะ
อืม
ของตัวเอง เพราะว่าอย่างวันเนี้ยมัน วันเนี้ยที่เขาที่เห็นหลักๆเลยคือ ยิ่งช่วงครึ่งแรกเนี่ย เขามีปัญหากับการที่ต้อง ดวลตัวต่อตัวกับโคคูเรล่ามาก มันแบบ คือด้วยสไตล์การเล่นของคูเรล่าแล้วก็ พละกำลังแล้วก็เรื่องแบบความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย แล้วเหมือนกับแรม ตัวโทมิยาสึเนี่ยวันนี้เหมือนต้องดันขึ้นมาสูงนิดนึงด้วยแล้ว เพราะว่าในแผงเกมของไบรตันเนี่ยมันยืนเป็น 3-5-2 ทีนี้เนี่ย จังหวะที่วิงแบ็กเขาเนี่ยดันขึ้นมาเนี่ยเหมือนเขาต้องรีบขึ้นไปดันปิดวิงแบ็กไม่ให้ไปถึงริมเส้น
อืม
เพราะเดี๋ยวเขาจะต้องเปิดหรืออะไรเงี้ยซึ่ง มันกลายเป็นว่าวันนี้มันมีพื้นที่ด้านหลังให้คูคูเรล่าได้เล่นเยอะ ระหว่างตัวโทมิยาสึกับตัว ด้าน พื้นที่ฝั่งมุมธงอ่ะ
อืมอืมอืม
มันทำให้พอคูเรล่า ใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วหลุดไปเนี่ยมันเท่ากับว่า มันไม่มีใครที่อยู่ space ตรงนั้นแล้วเพราะตรงนั้นมันคือโทมิยาสึที่ยืนเป็นคนสุดท้ายแต่ว่ามันจะมีแค่ที่เป็นฝั่งเบนไว้ ที่ยืนข้างในต้องออกมาช่วยหรืออะไรเงี้ยหรือเป็นปาเต
อืม
ซึ่งวันนี้มีปัญหาวันนี้มีปัญหาอาจจะเป็นเรื่องสภาพอากาศด้วยเราไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าพูดกันถ้าตัดเรื่องสภาพอากาศออกไปก็คือวันนี้ มีปัญหาเหมือนกันในการที่จะต้องรับมือ
ถือว่าเป็น man of the match ได้เลยนะคูคูเรล่าเล่นดีมาก สำหรับเรามองว่ามันเป็นครึ่งครึ่งเนาะแบบด้วยตัวคูคูเรล่าเองด้วยแล้วก็ด้วยแบบ เราว่าแผนที่เกรแฮมพอตเตอร์โค้ชแบบ specific มาสำหรับคูคูเรล่าเรามองว่ามันได้ผลมากกับการที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้ เรื่องการยืนห่าง แบบมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะเขากอดริมเส้นมากๆอ่ะจนทำให้โทมิยาสึต้องถ่างออกไปเล่น space ที่มันเกิดขึ้นในตัวที่มัน เป็นมิดฟิลด์ที่ตรงนั้นน่าจะเป็นโมเดอร์นะ ได้ขึ้นมาเล่นอ่ะ space ตรงนั้นเยอะมากระหว่างโทมิยาสึกับเบนไวท์อ่ะซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ความผิดพลาดของเรานะมันคือแบบ เหมือนมันเป็นช่องโหว่ของแผนที่เกรแฮมพอตเตอร์มองเห็นและ take advantage จากตรงนั้นซึ่งตรงนี้ต้องชื่นชมว่า ทำได้ดีจริงๆอืม ซึ่งเอาจริงเรื่องกลางอากาศอะโทมิยาสึก็ยังโอเคอยู่แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเรื่องวันนี้ด้วยการที่รับมือกับคูคูเรล่าหนักมากมันเลยทำให้การเติมเกมน้อยลง เยอะ แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องความผิดพลาดอะไรเงี้ยเนื่องจากโดนเพสหนักด้วยแล้วสองคือสภาพอากาศแบบที่บอก คนที่มีบอลน่ะมันเล่นยากกว่าอยู่แล้วสำหรับสภาพอากาศแบบเนี้ยพอเวลาโดนเพสอ่ะ มันเลยรู้สึกว่า เขาวางแผนมาดีอ่ะสำหรับ สอดคล้องกับสภาพอากาศแล้วก็สิ่งที่ อาร์เซนอลเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอาร์เซนอลการแกะ press อ่ะเราไม่ได้ทำได้แย่เลยนะแต่ด้วยสภาพอากาศอย่างเงี้ย การแกะ press ที่มันต้องการความแม่นยำเพื่อสวนกลับมันทำได้ยากเขาเลยเอาตรงนี้มาแก้เรา โอเคสำหรับโทมิยาสึก็วันนี้ก็ ยังดีที่ถือว่ายังไม่เสียประตูแต่ว่าโดยรวม performance ส่วนตัวถือว่าไม่ค่อยน่าประทับใจเท่า3นัดแรก แต่ในทางกลับกันสำหรับเราเองไม่รู้คนอื่นเราว่าเบนไวท์วันนี้โอเคแบบ <coughs> โอเคเลย เบนไวท์วันนี้จริงๆคือ กล้าพูดเรากล้าพูดว่าน่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุด ตั้งแต่ย้ายมาเริ่มปรับตัวกับเกมรับได้ดีมากขึ้นกับการที่ ในจังหวะที่รับผิดชอบแทนโทมิยาสึที่บอกการถ่างออกไปเล่นข้างนอกมันจะมีตัวเติมอะไรเงี้ยเบนไวท์ก็เอาอยู่แล้วก็ลูก intercept หรือลูกการเติมขึ้นมาเล่นหรือฟุตบอล IQ ในการที่ทำจังหวะแบบเตะมุมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า IQ ของเขามันทำให้การเหมือนการอ่านเกมอ่ะการอ่านเกมทำให้ เรา ถือว่าแบบ รอดตัวไปในหลายๆจังหวะเหมือนกัน ถือว่าเป็น ในเรื่องของการวางบอลอะไรเงี้ยเหมือนแรมเดลเลยคือไม่ได้เห็นแน่นอนเพราะว่า สภาพอากาศไม่ได้จริงกับการที่จะแบบสเปรย์บอลขึ้นไปข้างหน้าด้วยลูกที่เขาชอบทำมีเห็นหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่ได้แม่นเลยก็คือรู้เลยว่า อาร์เตต้าน่าจะได้กำชับไว้ว่าคงเลือกที่จะไม่เล่นแบบนี้แล้วมันเปลือง การครองบอลมากๆแต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเบนไวท์วันนี้เรื่อง ลูกโหม่งด้วยความที่กองหน้าของ ไบรตันไซส์ไม่ใหญ่มากทั้งคู่ทั้งทศซาแล้วก็ มอเปใช่ไหมมันเลยรู้สึกว่าเบนไวท์ทำได้ดีก็ควรจะทำได้ดีแหละแต่สำหรับเราวันนี้เล่นดีจริงๆเล่นดีขึ้นกว่าหลายๆนัดพี่ว่าไงเบนไวท์
ก็ วันนี้ถือว่าเพราะว่าด้วย ใช้คำว่าอะไรอะอย่างที่บูมบอกเพราะว่ากองหน้าของฝั่งไบรตันเนี่ยไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องร่างกายแต่เป็นจุดเด่นเรื่องเทคนิคมากกว่า
อืม
ซึ่งทีนี้เนี่ยพอทีเนี้ยเราพูดจะพูดเรื่องกาเบรียลไปด้วยมันแบบ มันทำให้เบนไวท์วันนี้ก็ต้องก็เล่นตามฟอร์มปกติอะซึ่งวันนี้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าแบบ ลูกที่ต้องเคลียร์จากลูกเตะมุมอะไรเงี้ยคือวันนี้อาร์เซนอลเรื่อง set play เนี่ย วันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคทั้งที่เราอ่ะตอนแรกเรากลัวเหมือนกันว่าจะโดนลูก set play เล่นงานแบบหนักๆเลยซึ่งวันนี้ก็ ผลสุดท้ายออกมาก็มันอาจจะมีจังหวะที่บางจังหวะที่แบบ มันต้องถึงมือแรมเดลอ่ะอย่างเช่นลูกที่แบบเขาหม่งชงเข้ามาหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าโดยรวมเนี่ย ก็คือป้องกันลูก set play ได้ค่อนข้างโอเคเลย ทั้งแผงเกมรับเลยอะไรเงี้ย แล้วก็จังหวะที่ก็อย่างที่บุ้งบอกว่าอย่าง วันนี้น่าเสียดายที่มันไม่สามารถที่จะ ใช้เรื่อง บอลยาว ในการโจมตีฝั่งของไบรตันได้เพราะว่าเรื่องสภาพอากาศที่ มันดูแล้วใช้ไปก็ดูเปลืองอ่ะ
อืม
ดูไม่น่าจะมีผลอะไรมากกว่านี้แล้วแถมมันจะสูญเสียการครองบอลโดยใช่เหตุเพราะว่าเขาลองไปรอบนึงแล้วเขาก็รู้แหละว่าโห ถ้าลมแรงอย่างนี้ฝนตกแบบนี้ก็คือ อย่าเลยดีกว่า
ใช่ใช่ไม่คุ้มเสีย
เน้นกรอบบอลขึ้นไปดีกว่าใช่
รู้สึกว่าก็เหมือนกันที่บอกเซนเตอร์แบ็ก ของไบรตันมีผลมากๆกับบอลลูกโด่งมันเก็บได้หมดเลย มันเลยรู้สึกว่าจุดเด่นของเขาถูกตัดออกไปนะแต่ว่า มาโฟกัสกับเกมรับก็โอเคเพราะว่าจริงๆบอลวันนี้ที่ขึ้นมามันจะเป็นการแก้ซะเกือบหมดเลยอืม
วันนี้แผนเกมรับทุกคนเลยเราพูดโดยรวมเลยวันนี้โฟกัสกับเกมรับค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าด้วยแผนการเล่นของก็ต้องยอมรับว่าไบรตันวันนี้มาดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนและเรื่อง
อืม ใช่
ผลงานส่วนตัวของแต่ละคนที่เล่น ถือว่าทุกคนวันนี้ก็ใช้ได้แต่แค่มันขาดเรื่องแบบการจบสกอร์ในจังหวะสุดท้ายแค่นั้นแหละแล้ว
อืม
เราว่าเรื่องส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถจะจบสกอร์ได้ ในครึ่งแรกที่แบบไม่สามารถยิงครับยิงตรงกรอบได้เลยนะเพราะว่าเราก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าหลังเรา ยืนในเกมรับได้ค่อนข้างโอเค
อืม
แต่มันเราไม่ได้บอกว่ามันถึงแบบดีมากแบบ ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ดีมากที่สุดเพราะสุดท้ายเขาก็มีจังหวะนะที่ จะลองสอนหรือจะแบบลองให้แบบมันอาจจะมีโอกาสที่เป็นประตูแต่มันสุดท้ายแบบมันไม่คมเขาไม่คมพอ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย มัน ต้องเราก็ต้องให้เครดิตทั้งแผงเกมรับ ทั้งหมดของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูหรือว่า
ใช่
ตัวเซนเตอร์และวิงแบ็กก็ตามถึงแม้ว่าวันนี้โทมิยาสึอาจจะดูฟอร์ม drop ที่สุดในบรรดาทุกคน
อืม
แต่ก็โดยรวมก็คือโอเคก็คือ ทูสีไถจนเราได้แต้มหนึ่งอะ
ใช่ คือไม่ได้อยากบอกว่าไม่ได้อยากให้มองว่ามันแบบทั้งหมดแบบโดยรวมเล่นแย่ คือถ้าเล่นแย่ก็เล่นแย่ทั้งทีมอะแต่สำหรับเราเรามองว่าเกมรับวันเนี้ย ถือว่า สอบผ่านเพราะว่าเกมมันยากมาก ไหนจะลูก set piece ที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะตัวสอดขึ้นมาหม่งเรื่อยๆอย่างเช่นดัฟฟี่ลูวิสดัง แดนเบิร์นอ่ะไม่ง่ายเลยนะ สองคือ การเข้าทำหลายรูปแบบมากๆของไบรตันที่ไม่ว่าจะยกจะแทงช่องจะ ม้วนอะไรเงี้ยคือเราได้เห็นหลากหลายมากแล้วเรารู้สึกว่าถือว่านิ่งมากๆทั้งหมดเลยนะแบบว่าถือว่ายังโอเคที่ยังแบบ ยังไม่หล่นกันแล้วมีการให้เสียงมีการแบบตักเตือนกันมีการแบบมันดูมีความเป็น unity มากขึ้นอ่ะในเกมรับอ่ะ ซึ่งตรงนี้เราถือว่าเป็นการพัฒนาเพราะเราส่วนตัวเราเองเรามองว่า ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่สี่คนนี้มีโอกาสโดนสูงมาก ใช่เพราะว่าด้วยสภาพเกมฝนด้วยอะไรเงี้ยที่เราก็เพสหนักด้วย personal error อ่ะ มันมาแน่นอนถ้ามันไม่ใช่สี่คนเนี้ย สำหรับเรา
ทีเนี้ยเราต้องมาพูดเรื่อง มิดฟิลด์แล้ว
ใช่เรารู้สึกว่า
ไอ้สองตัวสองตัวข้างหน้า
วันเนี้ย มิดฟิลด์คือจุดอ่อนของเราเลยทั้งเราหนึ่งคือ ทั้ง เรามองมิดฟิลด์เป็น3ตัวแล้วกันเป็นปาเตลอคองก้าโอเดกา เรามองว่าเราพูดรวมๆไปเลยแล้วกันเพราะว่า เหมือนรู้สึกว่ามันจะพูดรวมได้ <coughs> เหมือนทั้ง3คนวันนี้รู้สึกว่า ยังปรับสภาพกับเกมไม่ได้หมายถึงแบบ โอเคเล่นในพรีเมียร์ลีกกันมาแล้วแหละ แต่เกมแบบเนี้ยมันเหมือนกับ มันควรจะเล่นได้ง่ายกว่านี้หน่อยอ่ะ คือด้วยเราเข้าใจเรื่องความมั่นใจจากวีคที่แล้วเนาะที่เจอสเปอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจเรื่องการที่จะแบบทำอย่างเงี้ย เพราะว่าเอาจริงคือลูกที่เราได้หลายๆลูกแบบที่ได้หลุดไปทำมันก็มาจากการแกะสวยๆบ้างแต่บางจังหวะมันควรจะง่ายมันควรจะ simple มันควรจะให้ตัวที่เป็น attacker ขึ้นไปทำอ่ะมันไม่ควรจะยากกันตั้งแต่ มิดฟิลด์หรือกองหลังอ่ะซึ่งวันนี้เรารู้สึกว่ากองหลังอ่ะมีจังหวะยากด้วยแต่ไม่เยอะเท่ามิดฟิลด์ แล้วในเกมแบบเนี้ยเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่าเราน่าเสียดายมากๆสำหรับ3คนวันนี้ที่ทำได้แย่มากๆสำหรับเราคือเรื่อง โอกาสมันเปลืองอ่ะ มันทิ้งขว้างๆโดยเฉพาะปาเต้แบบ เราไม่เข้าใจว่าคือเรานะเรารู้นะว่าเขาไปฝึกซ้อมยิงไปอะไรมาแต่ มันไม่ดีเลยอ่ะมันไม่ดีแบบไม่ดีเลยอ่ะคือเรื่องเกมรับเรื่องการตัดเกมเรื่องอะไรไม่รู้อ่ะ มันไม่มีปัญหาแต่ไอเรื่องการทำเกมบุกการลองยิงไกลอะไรเงี้ย มันไม่ใช่มิติที่เราแบบ ที่เราตามหาหรือเปล่า มันเลยรู้สึกว่าแบบ น่าเสียดายจังเนาะแบบ ถ้ามันโอกาสไม่เปลืองถ้ากองกลางเราเล่นง่ายกว่านี้มันก็คงจะดีอ่ะ
สำหรับเราอ่ะไอเรื่องยิงไกลอ่ะเราเข้าใจว่ามันต้องมีบ้างเรื่องแบบ มันมีบ้างได้เราไม่ว่าอะไรแต่พอ คุณลองยิงไปสักสองสามครั้งแล้วมัน มันไม่ใกล้เคียงเลยอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันต้องหยุด <laughs> มันก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเข้าทำหรือ mindset ในการที่รู้สึกว่า เราเข้าใจในจังหวะที่สมมติเตะมุมแล้วมันต้อง พอสุดท้ายแล้วตัวเองเป็นดาบสองที่แบบอยู่นอกกรอบแล้วมันต้องยิงเพื่อให้บอลเคลียร์หรืออะไรเงี้ย อันนั้นเราเข้าใจนะแต่บางทีส่วนใหญ่ในเกมวันเนี้ยประจำเลยขึ้นเกมมาแกะมาสวยๆเลย สุดท้ายโอเคข้างในตันปุ๊บออกมาต่อข้างนอก แล้วก็ยิงไปเลย คือมันทำได้แต่มันไม่ควร จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งอ่ะคือเราเข้าใจได้มันมีสิทธิ์ที่จะลองส่องไกล มันเป็นหนึ่งในโอกาสที่เราควรจะลองทำแต่ว่า มันน้อยวันนี้มันกลายว่าไอ้โอกาสที่เราควรจะต่อบอลค่อยๆเราลองครองเกมดูก่อนไหม ค่อยๆต่อบอลก่อนหรือเปล่า ควรที่จะแบบไหนๆเราเพิ่งได้บอลมาซึ่งวันนี้การได้บอลมาครอบครองเนี่ยมันยากมากเลย
ใช
มัน่ยากมากๆแล้ว มันมีไม่กี่ครั้งที่เราจะได้ขึงเกม แต่สุดท้ายคุณจบด้วยการที่ยิงไกลแล้วมันก็ออกแล้วมันก็เสียเวลา
อืม
คือในแง่ของเกมรับทั้งโลกองก้าหรือปาเต้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาทำได้ดีเขาก็ช่วยแผงตัวเกมรับได้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพอมาดูในเกมรุกเนี่ยจังหวะการต่อบอลหรือว่าจังหวะสุดท้ายที่แบบให้บอลหรือว่าจังหวะที่เขาจะยิงเนี่ย มันไม่โอเคแล้วก็ด้วยวันนี้แบบอย่างโอเดกาดเนี่ย วันนี้เหมือนตามเกมไม่ทันเลย
ใช่
คือเหมือน เราก็ยังเชื่อนิดนึงว่ามันเป็นเรื่องของสภาพอากาศด้วยอย่างหนึ่งแต่ว่า พอคุณลงไป เกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วมันยัง ปรับตัวไม่ได้เนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหอันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน จังหวะจับลั่นหรือจะให้จังหวะไหนจะครองบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน ด้วยวันนี้เล่นยากเพราะว่าเราไม่มีการชาก้าที่มันเป็นมิดฟิลด์ห้องเครื่องที่สามารถที่จะ
คุมจังหวะ
คุมจังหวะหรือแบบ ในการที่จะเป็น pass master ในการจ่ายบอลในแนวลึกในจังหวะโต้กลับหรืออย่างเงี้ยได้เราอาจจะต้องต่อบอลมาปาเตแกะได้หรือโลกาแตะได้ก็ต้องแปะให้มิดฟิลด์ไม่ก็วิงแบ็กแล้วก็ขวาจะไปถึงโอเดกาด พอถึงโอเดกาดปุ๊บเนี่ยจังหวะนั้นน่ะมิดฟิลด์ของตัว ไบรตันเนี่ยเขาก็บีบแล้ว
อืม
แล้วทีเนี้ยมันก็ทำให้เล่นยากมันก็จะมีบางจังหวะที่บีบแล้วเราแก้ได้มันก็จะหลุด ซึ่งเราเห็นอย่างเงี้ย 3-4 ครั้งเลยในการที่แบบสุดท้ายเราแก้ได้ แต่ว่ามันน้อยแล้วมันเป็นช่วงที่แบบโอเดกาดถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้วอ่ะเพราะวันนี้เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกแล้วก็แบบ ในการที่จะเปลี่ยนจังหวะหรือว่าคุมจังหวะในแดนกลางได้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็ต้องถอดเขาออกแล้วก็เอาสมิธโลมาเล่นตรงกลาง ก็ดูโอเคขึ้น ก็วันนี้โอเดการ์ดก็เป็นอีกวันที่ฟอร์มไม่ดีเลย
อืม
มันไม่ได้วันนี้เขาไม่ได้เล่นแย่แบบว่า ทำอะไรไม่ได้นะคือมันก็มีจังหวะที่เขาจ่ายเลยจังหวะอะไรเงี้ยเรื่อง work rate ในการ press ของเขามันก็มีผลประโยชน์แหละแต่ว่าวันนี้เขาไม่ดีพอ อืม
อืม
มันแบบค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานพอสมควร
ใช่ใช่
นั่นนี่คือพูด ในโดยรวมมิดฟิลด์นะ
โดยรวมเรามองว่าอย่าดูถูกเรื่องสภาพอากาศเพราะว่าเราเองเราไม่ได้ลงไปเล่นเราไม่รู้อยู่แล้ว ส่วนโอบาก็สำหรับเราว่าโอบาก็ มีความพยายามเหมือนเดิมแหละแต่ก็ยังรู้สึกว่าวันนี้ฝืดๆไปหน่อยด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแบบ ความแบบจังหวะที่หลุดไปแต่จริงๆแล้วเป็นล้ำหน้าอะไรเงี้ยจริงๆอาจจะทำได้ดีกว่านั้นด้วยซ้ำหรือว่าการเหม่อนิดนึงอาจจะ ไม่อยากเรียกว่าเหม่อเรียกว่าแบบไม่ได้ตั้งตัวกับจังหวะที่ลูบิดานสกัดพลาดอะไรเงี้ย แต่ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดถึงขั้นแบบ เหมือนฤดูกาลที่แล้วที่แบบเราเห็นกันมันอันนั้นมันแบบ มันไกลกว่าตอนนี้เยอะ
ก็อย่างที่บุ้งบอกเลยมันคือ ไม่ได้เล่นถึงขั้นที่ว่าแย่มากแต่ว่าก็ไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดอยู่แล้วอะสำหรับวันนี้
อืม
คือมันก็มีจังหวะที่แบบต้นช่วงครึ่งแรกก็เป็นซาก้าที่แบบ
ได้แหวก
ได้จังหวะแบบ ได้แหวกได้หนีหรืออะไรเงี้ยเซอร์เอมิลสมิธโลก็ตาม แต่มันก็ นั่นแหละใครเกมนี้ใครถือบอลก่อนก็เหนื่อย ด้วยสภาพอากาศแบบนี้มันเหนื่อยมากมันแบบยากยากแบบยากมาก ทำให้มันก็ทำได้แค่ตามจังหวะเกมแล้วด้วยมิดฟิลด์ตรงกลางเราวันนี้เล่นไม่ดีด้วยมันทำให้
ใช่
ฝ่าบอลจะมาถึงตรงนี้เนี่ยมันกลายว่า มันใช้เวลาเยอะ
อืม
มันต้องไม่รู้กี่ครั้งกว่าจะแก้ได้แล้วมาถึงตรงเนี้ย มาถึงฝั่งริมเส้นสองฝั่ง แล้วกว่าจะแก้ขึ้นไปได้เลย มัน
อืม
ก็เลยแบบเหนื่อยหน่อย ส่วนด้วยเรื่องโอบาเมยังเนี่ยก็ ต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะก็อย่างที่วุ้งบอกเขาก็พยายามแล้วแหละแต่ว่า ด้วยเกมวันนี้เราว่ามันไม่ได้เหมาะกับโอบา 100% คือด้วยไม่ใช่ว่าเขาไม่เหมาะกับการที่จะเจอไบรตันนะ แต่ด้วยวันนี้ที่มันปัจจัยหลายอย่างมันไม่ใช่แค่ว่าเจอไบรตันมันเป็นเรื่องสภาพอากาศหรือว่าโมเมนตัมเกมนะตอนนั้นสไตล์เกมตอนนั้นมันต้องเล่นยังไงเนี่ย
อืม
มันพอเล่นไปเกินครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ เราตอนเราดูอยู่เราก็พูดเลยว่ามันเหมาะกับลากาเซตมากกว่าอะไรเงี้ยที่แบบอย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีตัวเพราะเราอ่ะกลายว่าเราครองเกมน้อยมาก แล้วโอบาถ้าเทียบกับลากาเป็นคนที่ เก็บบอลไว้กับตัวดีกว่าเยอะ เรื่องการจ่ายบอลหรืออะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะโอเคกว่า แค่โอบาเด่นเลยในเรื่องความเร็วเลยเงี้ยแต่พอสุดท้ายนั่นแหละมันก็เลย มันเสียดายก็ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายแหละแต่ ก็ตามสภาพอ่ะ
อืม
มันยากอ่ะเกมนี้เราพูดได้อย่างเดียวเลยเกมนี้มันยากมากในการที่ สุดท้ายแล้วโดยรวมเรายังได้1คะแนน
ใช่
เหนื่อยนะเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้เราแชร์อาร์เตต้าบอกว่าสัมภาษณ์หลังเกมสดๆเลยบอกว่า ถือว่าเป็น แต้มที่ เราได้ point gain อ่ะคือแต้มที่ เราสมเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รับมาด้วยความแบบ ไม่ได้สมควรได้รับขนาดนั้นอ่ะ เพราะว่าวันนี้ไบรตันทำได้ดีกว่าจริงๆอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีการ control เกม แล้วเราแกะ press กันไม่ได้แล้วก็ไบรตันทำให้งานของเราหนักมากๆการได้แต้มหนึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับเกมนี้ ซึ่งเราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่า1ดีกว่า0นะเอาจริง
เรากลัวเหมือนกันว่าสุดท้ายจะศูนย์ เรากลัวมากเลยแบบ คือเรารู้เลยว่าถ้าแพ้เกมเนี้ยก็ตามนั้นอ่ะมันแบบ มันก็ไบรตันควรจะได้3แต้มจริงๆอ่ะแต่มันไม่ได้เพราะว่าจังหวะสุดท้ายเขาก็ไม่ละเอียดอ่ะ
ใช่ใช่
มันก็เหมือนกับฝั่งไหนฝั่งหนึ่งมันก็ไม่สุดสักทางสักทีอ่ะ
ใช่ใช่
เกมมันสุดท้ายแต้มมันก็เลยต้องแชร์กันมันเป็นอย่างนี้แหละ
ถือว่าเกมแบบนี้ก็เป็นแบบตบหน้า reality check กันหน่อยอ่ะ ซึ่ง เราเชื่อว่าถ้ามันเป็นแบบผู้เล่นตัวเดิมๆอะไรเงี้ยถือว่า น่ากลัวกว่านี้เยอะเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เราต่ำกว่ามาตรฐานที่เราควรจะเป็นอะแต่ อย่างน้อยคือเรายังโฮออนได้เรายังเก็บ1แต้มสำคัญได้เหมือน ที่เราบอก ครับก็ คะแนนความเศร้าวันนี้เหรอ
มันซึมซึมอ่ะ มันไม่ได้มันอึ้งๆอ่ะ
มันไม่ได้เศร้ามันไม่ได้เศร้า เราอาจจะเป็นคนคิดบวกก็ได้ไม่รู้ว่ะเราคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเกมนี้มันไม่ดีก็เข้าใจนะมันก็ดูไม่ดีสำหรับเราจริงๆอะแต่ว่า
ใช่ มันแล้วแต่คน
positive มาดีกว่าเพราะว่า ไปนั่งคิดว่าเชี่ยแม่งเล่นแย่แม่งไปนั่งด่าๆกันมันก็มีแต่เรื่องแบบ toxic อะสำหรับเราเรามองว่ามันแบบ บางมันก็มี bad day กันได้บ้างอะมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่จะเล่นดีเหมือนนัดสเปอร์ซะหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ฟุตบอลน่ะ มันไม่ผิดหรอกถ้ามันมีเกมแบบนี้เราก็เลยมองว่ามันก็ สัก3คะแนน3คะแนนไม่ มันไม่ได้เศร้าแบบเศร้าอ่ะมันแบบ มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ มันหลายๆหลายๆคะแนนที่มันถูกลบไปมันเป็นเพราะว่าไบรตันไม่ได้3จากเราด้วยแหละ ไบรตันมันไม่ได้3จากเราด้วยมันเลยแบบ มันเลยรู้สึกว่าเราไม่ได้เศร้าขนาดนั้นถ้าเราได้0แต้มเราจะรู้สึกว่าแบบ มันเศร้าแล้วมันก็สมควรอ่ะมันเศร้าและสมควรอ่ะอันนี้คือเรารู้สึกว่าเราเศร้าแต่เราแบบ เรายังรอดตัววะ ถือว่าเป็นแบบ
ใช่ยังแบบไถๆมาได้
ได้1แต้ม ไม่ใช่เสีย2แต้มเราต้องแบบ เราได้1 แต้มจากไบรตันเราไม่ใช่เสีย2แต้มเพราะว่าเขาดีกว่าจริงๆประมาณนี้
ใช้คำว่าได้จริง ก็อย่างน้อยเรารู้สึกว่าถ้ายังมีเกมที่ยากๆแบบนี้อีก อย่างน้อยเรารู้สึกว่าเซตหลังอันเนี้ยน่าจะพอให้เราช่วยได้แต้มกลับมาบ้าง
ใช่ใช่
อืม เกมนี้มันทำให้เรารู้สึกแบบนี้ว่าโอเค ก็ยังมีเนี่ยแหละข้อดีที่รู้สึกว่า เอาวะถ้าเกมหน้าเกมมันอาจจะมีเกมแบบนี้อีก แน่ๆอะแต่เรารู้สึกว่าถึงเวลาตอนนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าเราก็อย่างน้อยอาจจะยังได้แต้ม เพราะว่าหลังเรายังโอเคใช่
ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆก็แล้วแต่ทีมด้วยเนาะ ถ้าไปเจอลิเวอร์พูลที่เขาแบบใช้โอกาสไม่เปลืองแบบคมกริบอะไรเงี้ย หรือแมนซิตี้ที่โอกาสการเข้าทำหลากหลายมันก็อีกเรื่องนึงไงแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะเราได้เห็นความแตกต่างจากเกมซิตี้จากเกมเชลซีอ่ะมันก็โอเควะกับเกมเบรนท์ฟอร์ดด้วย
ก็อาจจะเละอ่ะ
มันตรงนี้มันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันรู้สึกดีกว่าตอนนั้นเยอะ ตามเชียร์กันต่อไปครับทั้งเราทั้งพอตเตอร์สำหรับเราเราก็รู้สึกว่า น่าจะอีกสัก 2-3 ปีแหละคงไม่ได้รีบร้อนแล้วขนาดนั้นนะถือว่านี่คือ ปีสร้างเราก็จั่วหัวกันมาตั้งแต่แรกแล้ว ถือว่าก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับ อาจจะอัพคลิปช้าหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ติดเกมเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าติดตามพวกเรากันต่อไปนี่เพิ่งนัดที่7นะแล้วเหลืออีกตั้ง31นัดเนาะบวกเกมลีกเกม ไม่ใช่เกมลีกเกมถ้วยเกมอะไรเงี้ยก็ อยู่กันยาวๆครับปีนี้ก็ตามเชียร์กันต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ใช่ครับ